มีรายงานฉบับใหม่แสดงให้เห็นว่าหัวเหวยยักษ์ใหญ่ทางเทคโนโลยีของจีนได้สร้างศูนย์ข้อมูลให้กับรัฐบาลปาปัวนิวกินีแต่ในระหว่างการก่อสร้างบริษัทโทรคมนาคมนี้แต่จงใจสร้างช่องโหว่ด้านความปลอดภัยไว้สำหรับขโมยข้อมูลการก่อสร้างเมื่อ2 ปีก่อนของหัวเหวยได้ทำให้รัฐบาลปาปัวนิวกินีเป็นหนี้มหาศาลกับ Exim Bank ธนาคารที่รัฐบาลจีนเป็นเจ้าของที่เป็นผู้ให้ทุนในโครงการของหัวเหวยนี้ขณะนี้พบว่าศูนย์ข้อมูลมีปัญหาด้านความปลอดภัยอย่างร้ายแรงทำให้ข้อมูลของรัฐบาลปาปัวนิวกินีมีช่องโหว่สำหรับถูกสอดแนมได้รายงานฉบับใหม่จากสถาบันยุทธศาสตร์เชิงนโยบายของออสเตรเลียชี้ให้เห็นว่าหัวเหวยจงใจสร้างช่องโหว่ด้านความปลอดภัยไว้ให้จีนสอดแนมปาปัวนิวกินีได้สื่อออสเตรเลียรายงานว่าไฟร์วอลล์และรหัสที่หัวเหวยสร้างขึ้นเพื่อให้รัฐบาลปาปัวนิวกินีเข้ารหัสข้อมูลนั้นใช้การไม่ได้ตั้งแต่ปี 2559 แล้วซึ่งนั่นเกิดขึ้น2 ปีก่อนที่ศูนย์จะเปิดทำการ รายงานของออสเตรเลียนี้นับเป็นฉบับแรกที่บันทึกว่าหัวเหวยมีส่วนร่วมกับการจารกรรมทางไซเบอร์ของปักกิ่งรัฐบาลปาปัวนิวกินีว่าจ้างหัวเหวยเมื่อ2 ปีก่อนแม้จะมีการคัดค้านอย่างรุนแรงจากอเมริกาญี่ปุ่นและออสเตรเลียก็ตามในตอนนั้นเจ้าหน้าที่ของปาปัวนิวกินีกล่าวว่าไม่ว่ามุมมองของออสเตรเลียหรืออเมริกาในเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ไปจนถึงความกังวลเกี่ยวกับหัวเหวยหรือจีนเรื่องพวกนี้มีไว้ให้เด็กโตเขากังวลกันพวกเราปาปัวนิวกินีไม่มีศัตรูเราไม่โง่ขณะจะปฏิเสธข้อเสนอนี้ขณะนี้ปาปัวนิวกินีกำลังดิ้นรนเพื่อชำระคืนเงินกู้กว่า 1,600 ล้านบาทให้กับจีนและหาทางขอทุนจากออสเตรเลียเพื่อแก้ไขศูนย์ข้อมูลที่ทำงานผิดปกติกระทรวงต่างประเทศของจีนตอบสนองต่อรายงานฉบับนี้โดยบอกว่าเป็นการใส่ร้ายบริษัทจีนและกล่าวว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยอย่างมาก